ในเดือนสยองขวัญแบบนี้ เรามาทำความรู้จักเหล่าผีๆให้มากขึ้นกันหน่อยดีกว่า มาดูกันสิว่าพวกคุณรู้จักผีไทยกันมากแค่ไหน ผีขโมด ขโมดเป็นผีชนิดหนึ่งมาจากภาษาเขมร แปลว่าผีทั่วไป แต่ในคติชนไทยถือว่าผีขโมดจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกับผีกระสือและผีโพง ซึ่งไม่มีรูปร่างชัดเจน บางแห่งก็บอกว่าเป็นดวงไฟกลมๆ หรือไฟกระพริบดวงใหญ่ มักปรากฏอยู่ในพื้นที่ชื้นแฉะ คอยล่อลวงผู้คนที่เดินอยู่ในป่าให้หลงทาง เพราะเข้าใจว่ามีคนถือคบไฟหรือกองไฟอยู่ข้างหน้า หากมีใครเดินตามไป มันก็จะหายวับไปในความมืด และปรากฏอีกทีเป็นดวงไฟนับสิบล้อมรอบตัวคนคนนั้น และสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนั้น ตัวผมเองก็ไม่อาจล่วงรู้ได้ เพราะวิกิพีเดียเขาให้ข้อมูลมาแค่นี้ ผีกะ ผีกะเป็นผีพื้นบ้านทางภาคเหนือ ผีชนิดนี้จะมีลักษณะคล้ายผีปอบ คือชอบเข้าสิงในตัวคน และชอบกินของสดของคาว คนที่จะเลี้ยงผีกะได้จะต้องเป็นคนที่มีวิชาอาคม เล่นคูณเล่นของ ผีกะจะถูกเลี้ยงไว้ในหม้อดิน โดยมีผ้ายันสีขาวปิดปากหม้อไว้ และจะนำไปวางไว้ในจุดที่สูงที่สุดของตัวบ้าน แล้วเจ้าของก็จะเซ่นผีกะด้วยไข่ดิบวันละหนึ่งฟอง คนที่ริเริ่มเอาผีกะมาเผยแพร่ คือพวกลิเกและพวกนักดนตรี ที่แสดงการละเล่น เรียกว่าผีกะพระนาง ผีกะชนิดนี้มีลักษณะคล้ายวอกหรือค่างตัวเล็กๆสองตัว มักจะนั่งอยู่บนบ่าคนที่เลี้ยง ผีกะชนิดนี้มีคุณประโยชน์ตรงที่ หากใครเลี้ยงไว้ ไม่ว่าคนคนนั้นจะรูปร่างหน้าตาเป็นเช่นไร แต่พอตกกลางคืน มันจะเลียหน้า ทำให้ยิ่งดึก ยิ่งงดงาม การเลี้ยงผีกะจึงเป็นแฟชั่นของนักแสดงในภาคเหนืออยู่ช่วงหนึ่ง แล้วมันก็เริ่มเป็นที่นิยมแพร่หลายออกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมันแยกออกเป็นหลายชนิด ผีกะมีคุณอนันต์แต่ก็มีโทษอย่างมหันต์เช่นกัน หากใครเลี้ยงมันไม่ดี ปล่อยมันให้อดๆอยากๆ ผีกะก็จะทำให้คนคนนั้นกลายสภาพเป็นครึ่งคนครึ่งภูต ชอบสิงสู่ชาวบ้านเพื่อกินตับไตไส้พุง ต้องได้พาหมอผีผู้มีวิชาอาคมมาไล่ออกอยู่เป็นประจำ ผีจักกละ จักกละเป็นผีชนิดหนึ่งของประเทศไทย มีลักษณะคล้ายแมวป่า เป็นผีที่พวกหมอผีชอบเลี้ยงไว้เพื่อใช้ในการทำร้ายศัตรูหรือคู่อริ ซึ่งในทางภาคใต้ของประเทศไทยจะเรียกว่าผีล้วง โดยจะมีลักษณะเหมือนแมวป่าแทบทุกประการ แต่จะไม่มีเงา มีขนสีดำสนิท และเส้นขนจะชี้ฟูทวนไปด้านหน้าของตัว ตาสีแดงเหมือนเลือด และจะออกหากินในเวลากลางคืนก็เหมือนแมวทั่วๆไป กลัวคน เมื่อมันเห็นคนหรือคนเห็นมัน มันจะวิ่งหนีลงรูที่มันขุดไว้เพื่อเป็นที่อยู่อาศัย และฤทธิเดชที่น่ากลัวของมันก็คือ หากมนุษย์ผู้ใดแม้เพียงแต่ไปเห็นหรือสัมผัสมัน ก็สามารถจะตายได้ในทันที ผีชมบ ชมบมีความหมายในภาษาเขมรว่าหมอตำแย ในความเชื่อของชาวเขมร ชมบก็คือปอบที่มีความหมายว่ากินไม่เลือก แต่หากยึดตามพจนานุกรมแปลไทยเป็นไทย ฉบับราชบัณฑิตยสถาน ผีชมบคือวิญญาณของหญิงสาวที่ตายในป่าและสิงสู่อยู่ในบริเวณที่ตาย มักปรากฏเป็นแสงหรือเงาวูบวาบให้เห็น และจะไม่ปรากฏให้เห็นเป็นรูปร่างชัดเจน ซึ่งผีชมบค่อนข้างรักสงบและไม่ทำอันตรายต่อผู้คน โดยทั่วไปผีชมบจะปรากฏตัวเป็นหญิงสาวที่เดินคนเดียวอยู่ในป่ายามค่ำคืน อ้าวแล้วเมื่อกี้บอกว่าไม่ปรากฏให้เห็นเป็นรูปร่างชัดเจน แล้วแล้วนี่อะไร ผีทะเล ผีทะเลเชื่อกันว่าเป็นวิญญาณของคนที่ตายในทะเลและไม่สามารถไปเกิดได้ และมักจะปรากฏให้เห็นในหลายลักษณะ อาจจะปรากฏเป็นรูปลักษณ์ของคนเดินลากปลาตัวใหญ่ขึ้นมาจากทะเลในยามค่ำคืนบ้าง หรือขึ้นมาบนเรือในขณะที่ชาวประมงออกเรือหาปลาบ้าง โดยมักจะมาในลักษณะเป็นดวงไฟดวงใหญ่อยู่บนเสากระโดงเรือ และชาวประมงเชื่อว่าถ้าผีทะเลได้ไต่ขึ้นเกาะบนเสากระโดงเรือแล้ว จะทำให้เรือลำนั้นอับปางลง ผีโพง ผีโพงเป็นความเชื่อพื้นบ้านทางภาคเหนืออีกแล้ว ผีโพงเกิดจากคนที่เล่นไสยศาสตร์และไม่สามารถควบคุมวิชาในตัวเองได้ หรือปลูกว่านชนิดหนึ่งเรียกว่าว่านผีโพง ผู้ที่เป็นผีโพงในเวลากลางวันจะเป็นเหมือนคนธรรมดาทั่วไป แต่พอตกกลางคืนจะกลายร่างเป็นผีโพง มีจุดเด่นคือมีแสงสว่างหรือดวงไฟที่โพรงจมูก คอยออกหากินกบเขียดซากศพหรือรกของทารกแรกเกิด เช่นเดียวกับผีกระสือ ผีกระหัง และผีปอบ โดยปกติแล้วผีโพงจะไม่ทำร้ายมนุษย์ แต่ถ้าหากถูกคุกคามก็จะพุ่งเข้าจู่โจมได้เช่นกัน หากมีผู้ใดไปทำอะไรให้ผีโพงไม่พอใจ ผีโพงจะใช้ก้านกล้วยหรือคานคาบของแม่ม่ายโยนข้ามหลังคาบ้านคนผู้นั้น แล้วครอบครัวของคนคนนั้นก็จะพบกับความวิบัติชิบหาย ผีโพงจะตายได้เมื่อมีคนไปพบและทักว่าแท้จริงแล้วมันเป็นใคร เมื่อเวลาผ่านไปหนึ่งวันหลังจากที่ถูกทัก คนที่เป็นผีโพงก็จะตาย และผีโพงสามารถสืบทอดต่อกันได้ผ่านน้ำลายของคนที่เป็น ผีม้าป้อง ม้าป้องเป็นผีชนิดหนึ่งตามคติความเชื่อของชาวไทยยวน เป็นผีจำพวกจักกละหรือผีป่า ม้าป้องมีรูปลักษณ์ท่อนบนเป็นหญิงสาวสวย แต่ท่อนล่างเป็นม้า ม้าป้องโดยปกติจะไม่ปรากฏให้เห็น แต่จะส่งเสียงร้องเป็นม้าหรือปรากฏแค่รอยเท้าบนพื้นดินเท่านั้น ม้าป้องจะออกล่อลวงเหยื่อที่เป็นผู้ชาย โดยเฉพาะหนุ่มละอ่อนที่ไม่รู้ประสีประสาให้ตามเข้าไปถึงที่อยู่อาศัยของมัน แล้วก็ฆ่าทิ้งเสีย ผีหลังกลวง ผีหลังกลวงเป็นผีตามความเชื่อของชาวไทยภาคใต้ เชื่อว่ามีรูปร่างหน้าตาเหมือนคนทั่วไป แต่ที่หลังจะมีลักษณะกลวงโบ ชอบอาศัยอยู่เป็นกลุ่มใหญ่ มักจะเข้ามาพูดคุยหรือขอพักค้างแรมด้วยกับผู้คนที่เข้าไปในป่า มีนิทานเล่าว่ามีผู้ชายคนหนึ่งได้เข้าไปพักค้างแรมในป่า และได้เจอกับผีหลังกลวงเดินเข้ามาขอปลา วิธีไล่คือเอาก้อนถ่านที่ใช้ก่อไฟใส่เข้าไปในหลังที่กลวงของมัน ชิน ชินมีลักษณะเป็นดวงไฟสีขาวขุ่น เป็นความเชื่อของชาวไทยภาคใต้บางกลุ่ม โดยเชื่อว่าชินเป็นเพียงแค่ดวงวิญญาณชั้นต่ำที่ได้แต่ล่องลอยบนต้นไม้ในป่าเท่านั้น แต่บางคนก็ว่าชินอาจจะนำพาเอาความไม่ดีเข้ามาสู่คนได้ หากชี้นิ้วไปที่บริเวณที่มันอยู่ แม่บันได เชื่อกันว่าที่บันไดทางขึ้นบ้านของคนสมัยก่อนนั้น มีผีประจำอยู่ เป็นผีผู้หญิงเรียกกันว่าแม่บันได ตามคติความเชื่อของชาวไทยภาคกลางมีอยู่ว่า ห้ามเหยียบแม่บันไดยามเดินเข้าสู่เรือนชาน เพราะเชื่อว่าหากเหยียบแม่บันไดแล้วจะทำให้เกิดผลร้ายตามมา ส่วนผลร้ายอะไรนั้น ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็แม่บันไดอยู่ตรงไหนนะ นี่ต้องหมายความว่าเราไม่ควรจะเหยียบบันไดเลยสักขั้นเลยหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้ วิกิพีเดียให้ข้อมูลไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่ <sighs> จบ